ตอนเริ่มเป็นใหม่ๆกินอะไรไม่ได้ อาหารที่กินคือดูดนะดูดกับหลอดกาแฟนะดูดน้ำข้าวต้ม ผอมน้ำหนักลดลงมาเหลือ44 กิโลคิดดู ไม่ได้พูดสักคำนะ พูดแล้วหอบพูดแล้วหอบหายใจไม่ได้เลย ไปหาหมอหรือว่าใครๆนะที่คุยก็บอก หอบหืดหมดสิทธิ์ ไม่มีทางหาย ตัวยาแต่ละตัวแพงทุกอย่างนะหอบหืด ยาพ่นก็แพงยาขยายหลอดลมก็แพง พอทีหลังกินยามันไม่อยู่ อาการที่เป็นคืนนั้นเป็นกลางดึก ประมาณ ตี 5หัวรุ่ง หอบไม่ลงไม่ลงเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่า ผมไม่กล้าให้ยาเพราะว่าญาติผอมมากแล้วอายุเยอะ หมอไม่ให้ยา เนี่ย หอบหืดยาขั้นสี่นะขั้นสี่คือจบแล้วคนอ่ะเป็นหอบหืดอ่ะ
ก็อยู่ดูแลแม่มาตลอดมาเรื่อยๆพอช่วงหลังที่ว่าแม่มีอาการหนัก แม่มีอาการที่ว่า คือนอน ว่าแม่ทำไมเป็นอะไรว่าแม่หอบนะ พอเริ่มมีอาการหนักเข้าหนักเข้าว่าพอตะแคงข้างก็นิดเดียวก็นิดหน่อยก็หอบ
ลูกบอกว่าแม่ไปอยู่ได้ไปหาหมอบอกหมอเขาไม่ให้ยาเลยจะไปยังไง ไม่รับเลยหมอ หมดอะไรตายอยาก ไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้ คือคิดอย่างเดียวว่าจบ พูดจริงๆนะ ถ้ากินยาตายได้กินแล้วแต่ถ้ากินยาตายลูกจบ ประกันสหกรณ์อะไรก็จบคนกินยาตายก็ไม่ได้ ไม่กิน แต่ถ้ากินได้มันก็ว่า ตัดใจน่าจะกินยาให้มันจบไปที่ทรมานนะ
แม่บอกว่า แม่ก็ทนแล้วหายใจไม่ลงคำว่าลงไม่ลงของแม่คืออะไรเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าหายใจไม่ลงคือไม่ลงปอด แต่เราในความรู้สึกผมแม่ไอแต่ละครั้งมันแบบทรมาน อยากให้แม่หาย ให้แม่หายเราเป็นอย่างดีกว่า
แล้วคิดว่าชีวิตนี้หมดสิทธิ์ ที่ว่าจะพื้นเป็นแบบนี้ไม่มีทาง แม่เตรียมแล้วนะว่า วันแม่ไม่มีนะเกิดใส่ชุดนี้นะ รองเท้าคู่นี้นะใส่ให้แม่นะเตรียมหมด
ไม่อยากให้ไปอ่ะคือมีความรู้สึกไม่อยากให้แม่สั่งเสียมากกว่าให้แม่อยู่กับเรานานๆกับเรานานๆ
อะไรที่เขาว่าอะไรดีกินหมด ทุเรียนน้ำใบทุเรียนน้ำกินกับเกลือก็กิน ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ไม่ได้ผลไม่มีอะไรดีไม่มีได้ผล ถ้าใครเอายามาเม็ดละแสนนะ แม่ซื้อเลยให้แม่กินแล้วหายใจลงไม่ใช่หายนะเอาแค่หายใจลงไป มันไม่เคยตลอด หายใจปื๊ดปื๊ดแล้วเสียงดังด้วย เสียงดัง ไม่ดังโครกโครกโครกวีดวีดวีดดัง ตลอดเลย แล้วพอวันนั้นพอ กินเยอะๆอ้อยก็ไป2 วัน 2 วัน 2 คืน ลุกขึ้นเดิน มันไม่มีอาการอะไรเลยที่ว่าคนป่วยไม่เป็นอะไรเลย โอ้ยเดินเดิน เขาลุกขึ้นมาดินี่แม่ไปไหนเนี่ยแม่ไปไหนเนี่ยดูไปยืนโยกนั่นหลังบ้าน ไปยืน ที่ออกกำลังกาย
ที่ว่าได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา ทำให้ ชุบชีวิตแม่ กลับคืนมาได้
โอ้ยได้แค่นี้ สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วในชีวิต ชีวิตใหม่เลยนี่ เห็นว่า ตัวนี้ชุบชีวิตเลยล่ะ ชุบชีวิตย่าแค่2 วัน 2 วันกับ2 คืน จากที่ว่าคนเราหมดอะไรชีวิตนะ เนี่ยสุดยอดตัวนี้
มันหนักมา5 ปีอ่ะ หายกับ Royal Oil ตัวนี้ครับ